อ่าสวัสดีกันตอนสายๆครับพี่น้องเพิ่งจะเห็นแดดมื้อนี้นะครับอืมพุ่นน่ะจักแห้งบ่แห้งน้ำเต็มให้หน้าเลยพี่น้องเอ้ยตกสองมือสามคืนสามคืนสองมือปลาแล่นจวกจากจวกจากขวมทางเนี่ยมันออกจากสาเพี่ลงมาให้หน้าพี่ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาคอก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะน้ำให้หน้าแห้งมันก็คงจะกลับขึ้นสาคือเก่าเนาะ <laughs> บ่ไปไสดอกอ่ะได้เห็ดมาพี่น้องสิไปหาผักติ้วกันแกงเห็ดก่อนชายโทรมาว่ามีผักติ้วว่าซั่นโอนมีได้เห็ดมาว่าซั่นเด้ออ่ะเลาะเบิ่งไปเบิ่งน้ำเบิ่งในน้ำป๊าดเนี่ยฝนแห้งน้ำแห้งพี่น้องเนาะเขากำลังเขียวเนาะอ๋อกองเฟืองเอาไว้ให้ปลากินถึงน้ำท่วมเบิดอ้อโอ้เห็ดเฟืองเถาตัวนี้แสดงว่าหมองนี้มีเห็ดออกเห็ดอยู่ว่าเถอะบ่ได้มาเบิ่งน้ำเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ยบาดโอ้ยล้นสาล้นฟังแล้ว <coughs> พูดน่ะโอ้ยมันฟ้อนหนี้บ่เนาะปลายเนาะพูดน่ะพี่น้องตกข้าวเดียวท่วมทีบเลยอ่ะต้นไม้อยู่ฝั่งพุ่นก็ต้นใดบ่ทนน้ำก็เหงาใช่แล้วบ่เนี่ยน้ำแช่หากมันเนี่ยน้ำขึ้นน้ำทางนี่ปลาเลียนแตกแซวๆอยู่นี่ฮาดหญ้าว่าแต่ฝนบ่ดีว่าซั่นมันทื่นมาบัดนี้ละบ่มื่นหูมื่นตาเลยพุ่นน่ะท่วมเบิดซ่านบ่อก็บ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยอืมอิหยังนกเป็ดบ่เห็นไหมหยังอันเป็ดน้อย เป็ดพลาสติก เอามาปล่อยไว้จักตกใส่แม่ลูกบ่ได้อยู่นำกันปาดพี่น้องน้ำน้ำน้ำโพดโพดแต่บืดน้ำใส่ละปานนี่ต้นไม้ก็เขียวดีดีอ่ะถ้ามีงบเนี่ยจะเฮ็ดคลองใส่ไก่ระบายออกไปเนาะจะถือเลขก่อนพี่น้องนะจะค่อยปรับปรุงไป ถ้ามื้อนี้จะมาเอาอันผักติ้วเนาะเอาผักติ้วโอ้กล้วยตานีสวนกล้วยไปเบิ่งผักติ้วมีบ่ไปไปแต่แกงใส่เห็ดจุ๊บจุ๊บหญ้างามปีนี้เพราะว่าได้ขนขี้งัวมาปล่อยไว้ขนขี้งัวมาถิ่มไว้หญ้างามขนาดเลย ปาดสวนอีพ่ออีแม่หก แต่ใครครับหญ้าจักไผเป็นไผในงานนี่ มะพร้าวกับคาซิ่งกันขึ้น หญ้ากับพ่อหญ้า งวดบ่ค่อยมี หญ้ามันก็เลยเหลือหลายอ่ะเห็นแล้วผักติ้วไป เนี่ยเอาหมองตอต่ำๆนี่เนาะ ยายแก้วแฟมิลี่มาฟันลงมันสูงโพดว่าซั่น ให้มันปงขึ้นไหมนี่พี่น้องผักติ้วนะไปแกงใส่เห็ดแซ่บๆ โอ้มีแต่ยอดงามๆ ผักติ้วยอดสวยๆรสสมๆจังหน่อย นะครับ รสเปรี้ยวๆนะครับ ช่วยเจริญอาหารเนาะสิดิ จะยอดงามๆเลย แต่ว่ามาเก็บดูเถอะกุดุดกิดิดอยู่นี่ <laughs> แกงดูเด้บ่มีเห็ดกะแกงใส่ ปลานะครับต้มใส่ปลาก็ได้นะครับ แกงใส่ปลาต้มใส่ปลา นี่นี่นี่เขา เด็ดยอดไปแล้วมันก็ขึ้นทั้งข้างนะครับผู้ใดมีต้นติ้วสูงๆก็ ห้านลงก็ได้แล้วมันจะมันจังสิได้กินนั่นเก็บได้ง่าย นี่ อืม นอกจากต้นนี้ล่ะ แต่กี้ต้นนี้สูงเลยพี่น้องนี่นะครับยายแก้วฟันลง นะพี่ต้นใหญ่แม่แท้ๆพี่ ต้นบักใหญ่เลยนะครับ เขตนี้บ่มีผักติ้วพี่น้องนะครับเอามาจากตำบลอื่น นะเก็บสักกันนะนี่ ติ้วขาวติ้วแดงนะครับ แต่เป็นติ้วสม เผลอไปเอาติ้วขนไปใส่ได้กินบ่ได้ได้ขม นะมันจะมีติ้วอีกใบนี้เป็นติ้วขน นะครับขมติ้วนั่น แต่นี่เป็นติ้วแดงติ้วขาว กินได้นะครับ เป็นพืชผักพื้นบ้านเนาะบ่มีสารพิษ บ่ได้ฉีดยุกฉีดยาบ่ได้ ยากน้ำมดน้ำแมงนะครับ พี่น้อง ผักติ้ว แล้วอีกแค่กำไง มีหลายเลย นี่ไปยอดร้อนนี่เอาได้นี่ยอดร้อนนี่เอาได้เลยนี่ นะครับนอกจากเอาไปเป็นผักแกงเลยยังยังเอาไปเป็นผักเคี่ยงก็ได้เลย กินใส่เป็นผักกับนี่สินะ ใส่เป็นผักกินกับนี่เห็นไหม กับลาบนี่ กับลาบกับซุปซุปมันมีออกฝาดๆจังไดมีผักติ้วเป็นกับ อ่ามีผักติ้วเป็นผักเคียง ส่วนมากร้านลาบลาบเนื้อร้านลาบร้านก้อยเขาเจ้าก็จะมี อ่า ผักติ้วนี่แหละนะครับวางใส่จานมานำ เพื่อเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำลายว่าซะ ถือ รสสมๆนี่ก็เฮ็ดให้ น้ำลายสอน้ำลายแตก พี่น้อง นอนนอนอันนี้เป็นติ้วแดง อันต้นตำๆว่าหันเป็นติ้วขาว แต่ก็รสชาติคือกันนะครับ ถ้าพูดถึงขันผู้มักนะครับส่วนใหญ่เราจะมักผักติ้วขาวเนาะ เพราะว่าผักติ้วขาว มันจะบ่ค่อยมีอย่างหลายคือจากผักติ้วแดงไปเลยยำจะบ่ค่อยติดแขว แต่สำหรับชาวทุ่งเราติ้วยังติดแขวเบิดเนาะ เถ่าบ่หือ เถ่ามากเลยติดแขวบ่ อ่ะ อ่าพี่น้องอ่ะก็จะพ่อใส่แกงเห็ดแล้วล่ะบัดนี้ นะครับส่วนผักอีตูผักอันนี้ก็ มีแล้วนะครับเก็บไปไว้แล้วมื้อเช้านี่ผักอีตู แต่ว่าย่างแต่ผักติ้วไว้ท่าน สวนผัก สวนหลังบ้านนะครับ ก็ได้กินอยู่ ผักชะอมปาดบ่ได้แตงลงพี่น้องพุ่นนะ อืม กล้วยตัวนี้คือข้อพับแรงยังลงสิ ผู้ใดไปเอา ผ้าสแลมดำมาห่อต้นมะม่วงไว้บ่ ได้แก้วบ่ ห่อไปให้หยัง อ่ะหมักนี่มาเอาขึ้นยอดกุดกุดกุดจันฮะนี่ว่าหาคือเห็นซ่อมดอกอยู่ มันมือดีมาหักไปกระปนหรอบ่ มื้อเช้านี่ได้หน่อไม้ใหญ่หน่อนึงเนาะไป เฮ็ดหน่อไม้หมกใส่หมู นี่เหลือแต่ซากกาบมันแก้วข้านนี่เลย ก็ซึ่งนี่ก็ปล่อยให้มันขึ้นอีกก็จังเอาไปกินอีกนะ น้ำไหลน้ำแห้ง นะในพักยังอีกไปใส่ แกงเห็ดเฮา อืมส่วนผักยายแก้วก็ ย่างแหน่บ่ย่างแหน่สิตายแหน่บ่ตายแหน่ <laughs> มาลกหญ้าให้ มาถอนหญ้าถอนหยังให้ สำหรับสวนผักพอได้ไปถ้าเก็บกิน ผักอีตู เอาหมักพริก หมักพริกก็มีแล้ว ผักอีตูก็เก็บไปแล้วว่าเว้าอยู่นี่ว่าขาดแต่ผักติ้วว่าซั่นเด้ โอ้ดอกไม้คืองามใช่ บ่แม่นเอามาปลูกเด้พี่น้องเนี่ยเอาเม็ดมันมาตากนะครับยายแก้วเก็บเม็ดมันมาตาก ตากแล้วแล้วมันเลยเหี่ยลงนี่ขึ้นนี่เลย นะครับปานปลูกไว้รถดอกไม้งามนะครับดอกบานชื่นนะครับ เพราะว่ายายแก้วเก็บเอาพันดอกซ้อนเนี่ยพันดอกหลายสั้นหลายกลีบนะ นะครับ หลายสั้นหลายกลีบหลายชั้นหลายกลีบนะครับ บางบางพันก็กลีบเดียว นะ บางพันก็หลายกลีบหลายกลีบหลายซ้อนเนาะ ไปกันปีกันน้ำโอ้แดดแห้งกังหันตีน้ำตุ้มๆว่าแต่เกิดว่าแต่เป็นเม็ดล้วนลงไปเกิดอย่างเดียวสำหรับดอกไม้ ปุ่นพี่น้องตัวน่ะแม่นบ่เลยฮะ ดงดอกบานชื่นแล้วบ้านนี้ น่ะ อันท่านี้ก็ เก็บเม็ดมันมาตากเหี่ยลงน้ำมันนี่ ขึ้นปนกันตะพื้ตะพื้ กลายเป็นดงดอกไม้เลยบ้านี้ พี่ ลดลงใส่เกิดหัน <laughs> อ่ะดอกหางกระรอกแดง โอ้ ยังก็ล่ะนางคุ้มนางคุ้มผู้เฒ่าเฝ้าบ้านพี่น้อง นางคุ้มผู้เฒ่าเฝ้าบ้านญาติลังสี เอื้องไม้นา หายากด้วยสุมือนี่ครับ ดอกสวยนะครับดอกเอื้องนะครับเอื้องไม้นานะครับ นออ่อนเขากินเป็นพักก็ได้นะครับ เป็นพักพื้นบ้านปลอดสารดอกกับประดับสวยงาม มาหมากผู้หมากเมียสีแดง นะครับเพชรชมพู เอาคลิปนี้คงจะเท่านี้ก็นะพี่น้องเนาะนะครับคลิปหน้าจะพอกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ จะนำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง อ่ะคลิปต่อไปจะนำเรื่องเล่าของไอ้เจ้านี่แหละมาปั่นฟัง นะครับมีแฟนๆถามเขามาอยู่นะครับ สำหรับไอ้น้ำแดงๆนี่นะครับนะ รู้สึกว่าจะสีสวยขนาดเลยนะครับเอาคลิปหน้าจังว่ากันพี่น้อง สวัสดีครับ